โจฮาน่ากระตุ้นเพื่อนร่วมทัพกิเลนผยองล่าแต้มให้มากที่สุด สู้เพื่ออันดับที่ดีที่สุด อีริค โจฮาน่า แนวรุกกิเลนผยองเมืองทองยูไนเต็ดขอรักษาฟอร์มดีต่อเนื่องเพื่อช่วยทีมเก็บแต้มในเกมที่เหลือให้มากที่สุดพร้อมปลุกเร้าเพื่อนร่วมทีมทำหน้าที่และโชว์ฟอร์มให้เต็มที่เพื่อเมื่อจบฤดูกาลอันดับจะออกมาดี จากที่ทีมกิเลนผยองเมืองทองยูไนเต็ดสโมสรชื่อดังแห่งศึกฟุตบอลลีโวไทยลีก 1สามารถพลิกสถานการณ์กลับมาชนะทีมการท่าเรือ FC 3-2 ในเกมออกไปเยือนที่สนามแพทสเตเดียมในฟุตบอลลีกสูงสุดเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาโดยนัดต่อไปมีโปรแกรมที่จะเปิดบ้านดวลกับโปลิเทโร FC ที่สนามทันเดอร์โดมสเตเดียมนั้นล่าสุดอีริค โจฮาน่าปีกชาวเคนยาของทัพกิเลนผยองที่โชว์ฟอร์มได้อย่างโดดเด่นต่อเนื่องได้เปิดเผยว่าแน่นอน 100% ผมจะรักษาฟอร์มการเล่นที่ดีอย่างต่อเนื่องแบบนี้เอาไว้ให้ได้เพื่อที่จะลงสนามช่วยทีมเมืองทองยูไนเต็ดให้ได้มากที่สุดผมคิดว่าทีมของเรากลับมาโชว์ฟอร์มได้ดีอีกครั้งหลังจากที่เราปรับเปลี่ยนและมีแนวทางที่ชัดเจนกว่าเดิมทุกคนพยายามทำหน้าที่ของตัวเองได้เป็นอย่างดีซึ่งนั่นคือกุญแจสำคัญที่ทำให้ผลงานของทีมเราดีขึ้นเรื่อยๆจากนี้ไปพวกเราต้องทะเยอทะยานและมีสมาธิเข้าไว้พยายามเก็บแต้มให้ได้มากที่สุดจากเกมที่เหลือเพื่ออันดับที่ดีที่สุดในตารางคะแนนไทยลีก เป้าหมายของเราชัดเจนมากในตอนนี้นั่นคือการเก็บชัยชนะให้ได้มากที่สุดและพวกเราจะก้าวขึ้นไปสู่การเป็นทีมที่ดีที่สุดทีมหนึ่งในไทยลีกฤดูกาลนี้